พาไปดูกระต่ายหน่อยค่ะ กระต่ายอยู่ไหน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพาพามาที่เมืองน้ำหนาวนะคะตอนนี้ก็จะเตรียมกลับบ้านแล้วก็จะพาไปดูกระต่ายมันมีกระต่ายนั่นในทางเดินนี่นี่นี่
ทางลงมีกี่ทาง
มีสองทางค่ะสองทางสองทาง
แล้วอีกทางหนึ่งเป็นไงคะ
อีกทางนึงเป็นตรงนู้นค่ะอีกทางนึงเป็นตรงนู้นแต่ว่ามันจะขรุขระก็ก็เลยต้องเดินตรงนี้แล้วนั่นที่สาม
อ๋อ ทางลงอีกทางหนึ่งใช่ไหมลูก
ที่สาม
ลงทางนี้ก็ได้ใช่ไหม
นี่ไงนี่คือบันได
อือหือ
ทางบันไดถึงแล้วค่ะทุกคน
บ๊ายบายใครอะลูก
ไม่ไหวแม่แม่อยู่ข้างบน
แม่ทำอะไร
ยังเจี๊ยบเจี๊ยบ
ทำไมเรียกว่าจิ๊บจิ๊บอะลูก
มันลงจิ๊บ
เอ้า
ไม่ใช่เมียวเมียว
มันกระต่ายร้องจิ๊บจิ๊บเหรอ
ไม่ใช่นะ ใช่
อ่ะแล้วไหนกระต่าย
กระต่ายอยู่ในพุ่งนู้น
ไหนออกไปไม่เห็นเลย
อยู่ในพุ่งนั้นแหละคือทางนี้ได้ทางไอ้ตรงบันไดตรงนั้นมันขรุขระแต่มันไม่ขรุอ้าวผิดทางผิดทางตัวผิดผิดทางนะคะทุกคนต้องเดินทางนี้นะคะที่เก็บใบใหม่ก็ทางเอ้ย
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พอยัง
จะพาไปดูตรงจุดชมวิวนะคะแต่ต้องถอดรองเท้าด้วยเมื่อคืนเห็นคนไม่ถอดเลย
ทำไมต้องถอดอะลูก
พี่ดาเพิ่งเพิ่งบอกแต่คนคนอื่นเขาไม่เห็นถอดเลย
ไม่ต้องถอดก็ได้มั้ง
ถอดมันก็สกปรกดีครับ
บ้านสวยไหม
สวยที่สุดไปอยู่นี่นี่ไงนี่ค่ะ
จ้ะ
ถอดรองเท้าถอดรองเท้านะคะระวังตรงบันไดด้วยนะคะจะเป็นจุดชมวิว
วิวสวยไหม
เลยเย็นสบายมากยายพรยายพร
ไอพรทำอะไร
หนูอยู่บนนี้หนูอยู่บนข้างบนอาเพชรหนูอยู่ข้างบน ก็กับป๊าป๊ากำลังรีวิว
ที่นี่ชื่อบ้านอะไรลูก
ก็ บ้านเอิ่มบ้านอะไรนะ
บ้านริมผา
บ้านริมผา
นี่นี่นี่ชื่อบ้านริมผาลานกลางเต็นท์
ก็จะมีจุดจุดแคมปิ้ง เอาไม้ไมโลมาย่างได้นะคะ
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติก็จะหวานละลายในปาก
หนูชอบไหม
ชอบมากเลยกินครั้งแรกนี่แหละ กินกินครั้งแรกในชีวิต <laughs> เราก็สามารถนั่งตรงนี้ได้
ไปยัง ไปยัง
นะคะ ยัง
พอ พอหรือยัง
ลงไป ฮะ
พอยัง
ยังแต่ว่าจะพาไปดูตรงห้องน้ำห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนั้นแหละและสนามอะไรนะสนามทรายก็จะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูสนามทรายกันนะคะ ว่า
ป่าร้อนแล้วเนี่ย
ไม่ถึงน้อง ลงไปก่อนนะ ลงต้องลงต้องลงไปเพราะว่าจะมี
อ่ะ
ต้องเพราะว่าจะจะมีมีกั้นอยู่
ไปทางนู้นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอเค
ต้องขึ้นอีกทาง
โอเค
มีสระน้ำเน่าด้วย
สระน้ำเน่า
แต่ก่อนที่นี่มีหมาวิ่งหนีเลย
อันนี้คืออะไรลูก
อ๋อตรงนี้คือห้องน้ำนะคะ อันนี้คือหญิงอันนี้คือชายชายหญิง ถึงแล้วค่ะบ่อทราย
บ่อทรายของ
ของเด็ก
เมื่อวานหนูเล่นแล้วใช่ไหม
ใช่ มีเอ็กด้วยเอ็กเออ เออไม่ถึง
อะไรคือเอก
ของเล่นเต็มเลย มีแต่ของที่ยังไม่พัง อันนี้ยังไม่พังเลยอีติ๊กติ๊กอะไรเนี่ย ยังไม่พังเลย ยังไม่พัง อันนี้ก็ยังไม่พัง
พี่ลินพี่ลินเราไปนั่งรถคันนั้นกันไหม
ฮะ มีชิงช้า
ไม่ไม่ไม่เราไปนั่งรถคันนั้นกันไหม
ดูคันไหน
ไปไหม
แป๊บนึง แล้วก็จะมี อันนี้ที่สามารถใช้งานได้แค่กดปุ่มตรงนี้ เอ๊ะเอ๊ะ นี่อะไร
มันพังแล้ว
ยังเมื่อกี้หนูหนูเล่นไปหลายรอบแล้ว
ถ่านมันหมดแน่เลย
น่าจะใช่นะ
หนูลืมปิด
ฟังเลยกัน ฝังเลย ฝังมันจะต้องขุดหลุมฝังก่อน มันคนตายเลย
ไป
ไม่เหมือนคนตายเลย
ไปไหนต่อ
อ๋อจะไปเอ่ม พาพาไปดูรถนะคะแล้วก็มีชิงช้าด้วยที่นี่
โอเคชิงช้าก่อน
ชิงช้านะ ที่นี่อากาศหนาวมากเลยนะคะก็คือยี่สิบองศาเนี่ย เออ
ยี่สิบที่ไหน
หนูยี่สิบก็ถูกแล้วนี่
อ่าตอนนี้ยี่สิบองศาแต่เมื่อคืนแปดองศาเลยนะลูก
จริงอ่ะ
ใช่
เมื่อคืนหนูนอนเมื่อคืนหนูนอนถีบเจราเลยแหละ
เหรอ
ใช่เจราสะดุ้งตื่นเลย
<laughs>
นี่ก็จะมีกระต่ายแล้วก็ที่โชว์
เรียก <laughs> นี่ตัวอะไรกันลูก
เพนกวิน
เหรอ
เพนกวินเพนกวินเพนกวิน พาไปดูรถคันนั้นต่อ มาไปยนมาไม่ได้
เขาเรียกรถอะไรลูก
ไม่รู้
มาทางนี้ก็ได้มาทางนี้ก็ได้
เคยเคยเห็นพี่แบ็คพิงเขาขี่กัน
พี่เลยนะ
พี่แบ็คพิงอ่ะ
พี่แบ็คพิงค์
เออ
หนูชอบใคร
ชอบพี่ พี่อะไรนะพี่หน้าเหมือนหนูพี่อะไรพี่พี่อะไรนะ
มีแบ็คพิงค์มีพี่โรเซ่ มีพี่ลิซ่า มีพี่เจนนี่มีพี่จีซูหนูชอบใคร
พี่ พี่จีจู
พี่จีซู
ไม่ไม่ใช่ชื่ออะไรนะที่ที่หน้าเหมือนหนูอ่ะ
พี่อะไร
ชื่อพี่อะไรนะ
หน้ามันนูนเหรอพี่ลิซ่าไหม
พี่ไม่ใช่พี่ลิซ่าจานี้ ชื่อพี่อะไรนะ พี่
พี่เจนนี่เหรอ
ใช่พี่เจนนี่
อือฮึ
หนูชอบพี่เจนนี่
อ๋อหนูชอบพี่เจนนี่ใช่ไหม พี่เจนนี่ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงแบ็คพิง
เพลงอะไรนะที่หนูร้องวันนั้นอ่ะ
อ๋อ เพลง เพลง You and Me
ยู เอ็น มีร้องไงอ่ะ
I know you and me I feel you and me แค่นี้แหละ
โอเค ถูกต้อง
บ๊ายบายนะคะ
บาย จุ๊บด้วย อย่าลืม
อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง nalin Family ท่องเที่ยวนะคะ บ๊ายบาย
บาย